สั่งการงานดีๆนะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะรู้สึกว่านะคะ งานของคุณนะคะ เหนื่อย เบื่อ เมื่อย ท้อใจอย่างมากเลยนะคะ ในการทำงานนะคะ คุณมีภาษาทางการงานที่แย่ๆนะคะ บอกได้เลยว่าการทำงานของคุณนะคะ จะไม่มีความสุขแน่นอนค่ะ ถ้าคุณรู้ตัวเป็นแบบนี้นะคะ วิธีแก้ไขการงานของคุณนะคะ คุณจะต้องนะคะปลดล็อกคำพูดของคุณก่อนนะคะ โดยการขอโทษคำพูดที่คุณเคยพูดแย่ๆด้านการงานค่ะ และเมื่อเราขอโทษนะคะคำพูดที่เราเคยพูดแย่ๆทางด้านการงานไปแล้วนะคะ เราเปลี่ยนคำพูดใหม่นะคะ เป็นคำพูดที่เราปรารถนาในด้านการงานของเรานะคะ บางคนนะคะไม่รู้ตัวนะคะ ชอบพูดคำว่าถึงเวลารีแลกซ์แล้วนะนั่นแสดงว่าคุณกำลังทำงานด้วยความเครียดด้วยความเหนื่อย แล้วเราก็มาเปลี่ยนคำพูดนะคะ ด้านการงานนะคะ ในสิ่งที่เราปรารถนาค่ะนะฉันรักงานนะคะ เพราะงานทำให้ฉันมีความสุขนะคะ ฉันทำงานด้วยความสนุกสนานนะคะ งานของฉันนะคะ ให้คุณค่ากับผู้คนอย่างมากมายเลย ฉันรู้สึกว่าฉันได้ทำงานนี้แล้วฉันได้บุญมากๆเลยนะคะ งานของฉันนะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ อย่างหาที่เปรียบไม่ได้เลยนะคะ ฉันได้รายได้จากงานของฉันนะอย่างมากมายเลยนะคะ การงานการเงินของฉันนะเพิ่มพูนนะคะ แล้วก็ทวีคูณเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลย ฉันมีความสุขนะคะ กับงานของฉัน ครอบครัวของฉันได้รับความสุขนะคะ จากรายได้ในงานของฉันเลยนะคะ ลองกลับไปทำดูนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ กับการงานของคุณนะคะ และงานของคุณที่คุณทำอยู่ค่ะ